สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับมากับน้องอาชินะคะวันนี้เราจะมาที่นครพนม เราก็จะมา ไหว้ ปู่อะไรนะชิจำได้ไหม ชื่อเพื่อนว่ายังไง ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรครับ มาไหว้หรือยังชี้ไหว้แล้วบ่
ยัง
ยังไปเดี๋ยวเราไปบูชา
ข้างในคืออะไรอ่ะ
โอ้ที่ไหว้
อยากลอง
ขอโชคลาภก่อนจะไป ค่ะบดไม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไป เดทเนาะ ที่เข้าไปบูชาดอกไม้ แล้ว
จะถามมัน ถามไม่ให้อะไร เป็นไปเป็นไปเป็นไป
ดอกดาวเรืองลูก
น้องไม่มาเหรอ ข้าวก็เป็นลมนะ
ธูปสามดอก
ครับครับ
ที่เอาธูปสามดอกลูก
มันร้อนมัน เอาเสร็จแล้วไหนเอาแบบนั้นมาก็ได้
ขึ้นไปไหว้ก่อนเด้ องานเพิ่นเบิ่นรถล่ะแม่ตักใส่สูท
ฝั่งนู้นก็จะเป็นสปป.ลาวนะคะ FC แล้วก็มาไหว้นะคะ
ขอพรเอารางวัลที่หนึ่งเด้อ
<laughs> โอ้ สาธุ ถอดรองเท้า
เรามาตากแดดด้วยกัน
มา นั่งลง นั่งลงลูกกราบก่อน อ่ะอธิษฐานเอาอธิษฐานอธิษฐานนบนบ ยกมือขึ้นกราบขึ้น สาธุ ไปวางให้แม่ด้วย
ดูหน่อย
เอาไปวางด้านหน้าด้านหน้าลูก
ไหนอ่ะ
ด้านหน้าด้านหน้าลูกด้านหน้า
คุณแม่เอ้ยงามเปิ้นเบิ่นเด้อเจ้า
จ้าไม่เห็นเผลอค่ะ
มีถ่ายซอยในบ่
เอาว่าอะไร ไม่ได้ถ่ายค่ะ
น้อยเดียวหนึ่งใด
จ้าไม่ได้ถ่าย
งามเปิ้นเบิ่นสูงแฟนแปด
เอามามาลูกมา
เอารอๆไว้เบิ่งนี่ปะ นี่ค่ะ ก็ละงาม ส่งข่าวโทรศัพท์ให้น้ำเด้อ
ป้าป้าไว้สิ
ครับ
ปักเลยลูก ชี้ปักไว้ ถ่ายทุกวัน
โทรศัพท์เจ้าสมาหลายกล้อง
ค่ะก็อันนี้ ถ่าย YouTube ค่ะ
โอ้เห็น YouTube ป่ะน่ะ
จ้า
เจ้าคือคลาสสิกแท้
ค่ะ
คนเบิ่งหลายบ่
ค่ะก็น้อยหลายละค่ะ <laughs> โอ้เอาเลาะเบิ่งสะก่อนเนาะ เออเออ เออ มากับน้องอาชินะคะ FC เรามาดูแม่น้ำโขงกัน เรือมีเรือข้ามไหมลูก
ที่เห็น
ไหน
ไม่มีเรือข้าม ถ้าเรือมันจะอยู่ตรงนี้
โอ้น้ำทำไมมันแดงนะลูก น้ำแดงเลยเนาะ
เมื่อไหร่พญานาคจะพ่นน้ำออกมา ไม่เขาไม่ติดตั้ง
ฮะ อะไรนะลูก
เมื่อไหร่เขาจะติดตั้งนะเดี๋ยวดูก่อน
อืม ป่ะมานี่มานี่ก่อน ป่ะ
เมื่อไหร่เขาไม่เอาพ่นน้ำแปะตัว
เหลือกี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดเสียนใช่ไหม สามเจ็ดสี่ เจ็ดสาธุก่อนสาธุให้ผมโตมาให้เป็นเจ้านายคนนะคะ
เจ็ด
<laughs> มา อืม อืม สวยไหมสิ สวยไหม สวยไหมลูก
มันเหมือนอู
ก็ มาไหว้ตรงนี้เสร็จนะคะเราก็จะเดินทางกลับกกอกนะคะ ทำธุระเสร็จแล้วนะคะที่นครพนม
นี่จะกลับจำปาดง
เนี่ยจะกลับตอนเย็นไปกลับกับแอน คือทำเสร็จแล้วก็กลับ นี่ก็เราก็จะเดินทางกลับกกอกนะคะ
ตอนเย็นก็คือตอนดึก
ตอนเย็นก็คือตอนดึกมืดแล้วลูก มันมืดแล้ว
หมด แรงอ่อนล้า ละนะคนจน และดิ้นรน
ไหนแม่อยู่ไหน
ต่างร่างกระโดดผู้คนบุญบ้า
ค่ะคลิปนี้ก็ขอฝากด้วยนะคะผลิตภัณฑ์
ความ บ่
สินค้าของมนโอมโฮมซับนะคะ ปลาร้านะคะปลาหมึก กุ้งแห้งนะคะแล้วก็ปลา นั่นพ่ออยู่นู่น ไป ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนเด้อ สวัสดีครับก่อน ครับก่อนครับจบเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปใหม่นะคะ อ่ะครับก่อนลูกครับแล้ว ครับ อะไรนะชิข้าวจี่
ข้าวจี่
จออีจีจี
ข้าวจี่ปาเต
อร่อยไหมข้าวจี่ปาเต้
ที่เป็นขนมปังปังจีปังยวน
อืม
นะเอาดู
แป้งจี
สวัสดี่ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะไปไหม ไปไหมเราไปไหน
น้ำเยอะมากเลยชิ
ไปไหมไปฝั่งนู้นไหมนู่น
ตอนนั้นแล้วเฮาหุ่นทีแล้วเฮาหุ่นนี่เลยเนาะ
ไปนู่นไงนู่นไงนู่นไงเขา
ขึ้นตรงไหนนะ
เฮามา
นครพนม
เฮาหุ่นนี่ล่ะ
แต่ฟังสั้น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 
ใช่เหรอ
เออนี่ นี่ มองน้อยๆเขียวๆนะ
แม่นบ่ เออ
นั่นแหละ
มีแมน
เข้าค่อยไปคือมีสั้นกระดอบัดมือเข้าไปนู่นสั้นจนว่า
แล้วก็เฮาก็ย่างไปหันแล้วก็ขึ้นรถ
มีแมน
มีแมนมีแมน
นั่นทีแล้วค่ะ
มันพี่บอก
ข้ามฝั่งไปสั่นมากมันเออ
แถวนี้นี่นี่นี่ แถวนี้นี่
โฮมไม้นี่นะ
เออนี่
เมียนบ่ได้โฮมไม้เหรอ
หันไงเรือเขาก็ดีเขาขี่ไปขี่มาได้เรือ
เดี๋ยวเขาจอดอยู่ไหน
มันได้หลายทาง
ค่ะ ได้หลายท้าบ่
ก็มองโหมนี่แหละ
ไหนเรือขังยาวไปไหนแล้วชิ
มองสีฟ้าๆนี่แหละหลายๆ
แล้วก็เขาที่เราไปนะ หาดฝรั่ง
ฝรั่ง
ผ้าฝรั่ง
ข้ามท่าฝรั่งเราจะไปไหมข้ามฝั่งไปเที่ยวลาว
ไป
เอาไปเอาเลย
รออย่าอ้อก่อน
เราย่าอ้อมาแล้วย่าอ้อพาไปวะ
ให้มีไปด้วย
ให้ใครให้เมย์ไปด้วย
ไปดูปลาน้ำใส นี่
ไปดูปลาน้ำใสมันเหมือนห้วยบ้านเราปลาน้ำใส
หน้านี้หน้านี้นะ
มันจะต่อไปทะเล
ย้อนไปกี่ปี
นะ
เอาเล่นแม่งหน่อยจ้ะ
20 ปี
มันจะไม่ได้
ชึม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  ชึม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 
อืมอืม
อันนี้ก็จะเป็น
นี่เขาให้ใส่หมวกถ่ายรูป
น้ำนะคะ
ที่ใส่แล้ว
อาชีใส่เลยใส่แล้วถ่ายรูปลูก อาหารมาหันมาให้แม่หนูด้วย
มานาน อ๋อเป็นคนเวียดนาม
เอ้ยรอเลย ยิ้มยิ้มยิ้ม
กด ถ่ายเนี่ย
<laughs>
ถ่าย ถ่ายเป็นหน้าจอเลย
เอาใส่ตัวน้อยทีนี้แหละเอาใส่ตัวน้อย
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวถ่ายอันนี้อ่ะ
เอาตัวใหญ่ดีกว่า